ทีเด็ดลูกหนี้
คนต่อไปพี่แก้มขวัญชนกค่ะ
นี่ เหมือนเราเต้นกันเองในชุมชนนะ นะครับผม โอ้ยบิ้วกี่สัปดาห์ไม่เคยขึ้นมาสักสัปดาห์พี่แก้มเต้นเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นไง
อยู่บ้านเวลา
อยู่บ้าน
เปิดเพลงมันๆทำไงพี่
อยู่บ้านนี่
อยู่อย่างนี้เลยเหรอ
นั่งทั้งวันทั้งคืน
เพลงมันๆคืออะไรก่อน
จังหวะมันๆจังหวะเล้าใจอะไรอย่างเงี้ย
พี่แก้มชอบเพลงของใครเป็นพิเศษไหมที่ชอบเป็นยังอยากรู้
อะไรอ่ะที่ชื่อยากๆอ่ะปาปิยองปุ๊กปุ๊กสกุ๊กนิกอะไรนั่นน่ะ
แจ๊สกุ๊กนิก
อะไรอ่ะ
วันนี้แสดงว่าชื่อวงยากจริงนะผิดตั้งแต่คำแรกเลย
คนต่อไปพี่แก้มขวัญชนกค่ะ
โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยพี่แก้มอ่ะไม่วันนี้ทำผมเปลี่ยนสีผมใหม่นะวันนี้ น้องแก้มอ่ะต้องแล้วต้องลุกแล้วอ่ะ
พี่แก้มมาที่นี่มีอยู่3อย่าง
อะไร
ถึงปุ๊บแต่งหน้า
ครับ
2
ไปไหน
ถ่ายรูปฟุ้งฟิ้ง
3
ครับ
3นั่งนิ่งๆบนนี้นะครับ
แก้ม3อย่าง
คนต่อไปพี่แก้มขวัญชนกค่ะ
เดี๋ยวสรุปแล้วเนี่ยเวลาแนะนำตัวพี่แก้มเนี่ยพี่แก้มจ้างพวกนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้จ้างพี่เป๊ะแต่พวกเราไม่จำเองไง ครับผม ว่าทุกครั้งที่เต้นก็ไม่เคยเต้นสักครั้งเลยครับผมขอบคุณพี่แก้มด้วยฮะ
ยินดีค่ะ
แม่เสมอต้นเสมอปลายอย่างต่อเนื่อง
พี่แก้มขวัญชนกค่ะ มาถึงคนสุดท้ายพอดี
ไปไหนมา ไอ้นี่คืออะไร ฮะ ไปไหนมา
ถึงยังจะได้โชว์
เขาแนะนำจนครบหมดแล้ว
อ้าว แนะนำหมดแล้วเหรอ
ผมไม่ทำไม่มีแม่ผมไม่ทำ
ไม่ทำไหนเต้นจนโหรองเท้าแทบสึกเมื่อกี้
พี่แก้มขวัญชนก
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เห็นมันซาวจีนๆไงก็เลยแบบนี่คอสตูมจีนไง
นี่อยู่กับพี่ป๋องไม่เคยแตะพี่แก้มสักครั้งเลยเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริงดิ
เออ
ยังงงอยู่มึงลุกกล้าลุกขึ้นมึงหมวกใส่เขาได้ไง
คุณเล่นกับคนที่เล่นได้สิ
ใครอ่ะ
ถัดไปคนหนึ่ง
แก้มผมขอโทษผมไม่รู้จริงไอ้แจ๊มันส่งบอกใส่เลยใส่เลยมันส่งผมเงี้ย
รู้ทุกอย่าง
ยกเว้น
กาลเทศะ
มันแทงเข้าไปในใจ
เรียบร้อย
โดนอีกแล้ว
จบเลยมึง
เอาอิฐมาฟันก็แล้ว เอาหูเอาหมวกมึงก็ยังโดนด่า
ใช่อุตส่าห์มีอารันจะมาแถดขึ้นมาแล้วนะ
อันนี้ตั้งใจจริงๆป่ะตั้งใจเอามาเล่นจริงๆป่ะ
ได้รูปเดียว
อันนี้คือตั้งใจเอามาจริงๆ
อิฐใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไอ้เมื่อกี้
หมวกเนี่ย
มันส่งมันบอกผมให้ใส่เลยใส่เลย
ไม่ใช่แล้วผ้าเอามาเองใช่ไหม
ผมเอามาเนี่ยชุดเนี่ยเช่ามาเลยเพื่อการนี้เลย
โอ้มันชั่วมากเลยเนาะโอ้มันชั่วมากเลยเนาะ